สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม มื้อนี้ครัวบ้านๆ เมนูบ้านๆ อีกแล้วครับ กับบรรยากาศกลางท่งครับผม อยู่ข้างหนองสาเลยล่ะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินข้าวเที่ยงครับผม กับบ่าวกับข้าวใหญ่แหละครับมื้อนี้ นี่ครับ เพิ่นเป็นเฮ็ดธุรกิจมืดครับช่วงนี้ กำลังสิเฮ็ด ขุดเนี่ยแหละครับ เผาถ่านแหละครับ พุ่น บรรยากาศของเพิ่นอีกเต้น นี่แหละครับ แลงเพิ่นสิเริ่มปั้นแล้วบ่
ผมว่าสิจูดเลยดิ ว่าสิจูดเลย
จูดตอนนี้
แม่น
โอ้
เพราะว่าเนี่ยมื้อแลงจัง
นี่ครับ ครัวบ้านๆ ครัวกลางทุ่งนะครับ มื้อนี้ได้เนื้อมาอ่อมครับผม ผมสิอ่อมเนื้อครับ อ่อมเนื้อขมๆ หน่อย ใส่ผักชี ใส่ผักกาดขาวล่ะครับ กับมะเขือด้วย เนื้อเศษเนื้ออ่อมล่ะครับ เนื้อติดเอ็นติดมันพร้อม หั่นผักกันครับ ปรุงมันครับ ปรุง ปรุง อ่อม รสดีนิดหน่อยครับ ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วครับผม ปลาแดก อยากให้ขมๆ นี่แหละครับ ดีน้องพรใส่เลย เยอะๆ หน่อย จะได้ขมอำลำครับผม เกลือครับผม ทัพพีต่อไม้พร้อมเลยครับ รุ่นในกามันจะมาร้อนมือครับผม เกลือใส่ครับ คั่วพร้อมกันเลย คั่วครับผม ใส่น้ำจักหน่อย การครับ ครัวกลางทุ่ง ถ่านคือได้การเลยวะ แน่นอน โอ้ เพิ่นจุดแล้วครับ นี่ เพิ่นจะเฮ็ดแบบใหม่เด้อครับ ซุมื้อนี้ เพิ่นบ่ได้ปั้นแบบรูปมารูปขึ้นเด้ เพิ่น ฮะ
ไม่วะ
นี่นะครับ เพิ่นสิเฮ็ดสูตรใหม่ครับ ธุรกิจมืดครับนี่แหละ
ลองเบิ่งเตาแรก บ่ทันได้เอาใส่หลายดอก
ให้มันติดคักๆ ก่อนบ่จึงปิด
นั่นลูก หน่อย ไว้ย่อแผ่นเหล็กลงมาไว้
จ้า
ใส่นี่ไว้งาม ใส่ปั๊บ
โอ้ โอ้ โอ้
เสียงมัน อันวางไว้ทั้งกล่องทั้งคู่
โอ้ย สิครับ เพิ่นสิเฮ็ดฝาปิดแบบใหม่ โคตรหนักจริง
ๆ โอ้ย พอไปใส่ตายเนาะ มันนี่ มันตัวลงไป ดีไหม โอ้โห โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวมาอีก
ร้อนเกิน นั่งเลยครับ น้ำเดือดแล้วครับ ใส่ผักทีนี้ ผักชีพร้อมครับผม เน้นผักครับผม เน้นผักอย่างเดียว เนื้อบ่เท่าใดครับ เนื้อ เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกครับ เฮ็ดแบบนี้ เจ้าเพิ่นสิปั๊มเป็นโพนเป็นหยังขึ้นเด้
เหี่ยวแงนวะ
โอ้ ร้อนจัดเลยนะครับ ขายสอบเท่าไหร่ครับนี่
160
160 นะครับเด้อ ใครต้องการถ่าน เป็นคนเอาถ่านนี่ สอบ 160 บาทครับผม สูตรใหม่ครับ แผ่นเหล็กปิดเอาเลย
พร้อมเด้อ สองขา
จ้า นี่ครับ
สองน่อง คนละน่อง
นะครับ มา นี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่เด่น พันธุ์บ่าวสงกรานต์เด่น
นี่ตัวอย่างนะ
นะครับ สดผมเลย จางบ่ จางบ่ใส่เหรอ น้ำปลา
ใส่รส
ข้าวกล่องอยู่ครับ ถ้าอยากได้ถ่านครับ ทักมาได้ครับผม ส่งเคอรี่อยู่
สั่งเคอรี่มาเอาเลย
ไปเฮ็ดร้านเนื้อหยอกเนื้อย่างนี่ครับ ร้านแม่จิกแม่ขำ
ใช่หรอ นี่กินได้ ใส่อีกหน่อยอ่ะ เจ้าเอาผักอันนี้ใส่ให้มันได้จืด ผักอันนี้มันจะจืด เอาใส่ผักอันนี้
หวานดี
ผักคะน้า คะน้า
ผักกาดขาว
เดี๋ยวคือข้าข่อยกินมังสวิรัติ
มีเนื้อเยอะล่ะ ให้มันครบห้าหมู่จน เราเน้นผัก เลาะดูอีกเลยดิ
นี่ตัวอยู่นี่แล้วบ่เห็น โอ้โห รู้แล้วตัวอยู่ เดี๋ยวก่อน มันปากห้วย ยิงมันบ่เห็นขึ้น ว่ามันถือคัก เดี๋ยวมันก็บ่ตาย บ่ดิ้นซะดอก หนีป่าเพชรก็อยู่ไกลอยู่ มันก็บ่เลื่อนกันเด้ แต่ว่ามันอยู่ในฮูวะ มันเร็วกว่า
พริกแล้วมันเป็นตาแซ่บ ครับ หวานดี พี่ครับ เพิ่นมีฮูแปวจุดทางพี้พร้อมเด้อครับ ให้มันดันกันอีหยังเพิ่นว่า โอ้ นี่ครับ ปลาเด็กๆ ด้วยกันนะครับ อยู่ในหนองปลานิลพุ้นครับ ฟูอามอยู่ เห็นไหม พอดีปิ้งเลยครับ ตัวเท่าฝ่ามือแล้ว การอยู่เด็กน้อยก็สิพุ้นละครับ หน้าแล้งพุ้นละ มีนาเมษาพุ้นละ ตึกแหกันครับ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับผม ได้การแล้ว อ่อมเนื้อติดมัน เนื้อติดเอ็น ได้การอยู่ครับ ปลาเด่นบนนี้เลย ผมเอาหัวอาหารหว่านบ่มากินจักตัวเลยครับ มันไม่ได้ปลา ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะ ครับผม อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ สวัสดีครับ โอ้ พุ้นครับ ปลานวลจันทร์ใหญ่ครับ พุ้น พุ้น อยู่เคียงกอบัว สวัสดีครับ